สวัสดีครับ อาจารย์ดร.ปรินทร์ เต็มญารศิลป์ครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสาธิตการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมืออย่างง่ายกันนะครับ ช่วงนี้นะครับไวรัสโควิด -19 กำลังระบาดนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรมีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือที่เราจะสามารถทำได้ด้วยตนเองนะครับ เพื่อปกป้องตัวเรานะครับจากไวรัสตัวนี้กันนะครับ โดย สารและองค์ประกอบที่เราจะใช้ในการ ทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมืออย่างง่ายนี้นะครับ มีดังต่อไปนี้ครับ ตัวแรกนะครับ 95% เอทิลแอลกอฮอล์นะครับ ปริมาตรทั้งหมด 750 มิลลิลิตรนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่มีตัวเอทิลแอลกอฮอล์นั้นเราสามารถใช้ตัวไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของน้ำนะครับ น้ำตัวนี้ขอให้เป็นน้ำสะอาดนะครับ จะใช้เป็นน้ำกลั่นหรือน้ำกรองก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีน้ำกลั่นและน้ำกรองจริงๆ เราก็สามารถใช้ตัวน้ำดื่มก็ได้ครับ ปริมาตรทั้งหมด 250 มิลลิลิตรนะครับ ถัดมาครับ ตัวคาร์โบเมอร์นะครับ หรือชื่อทางการค้าก็คือคาร์โบพอนะครับ ตัวนี้เราจะใช้ปริมาณทั้งหมด 2.5 กรัม สารตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ตัวแอลกอฮอล์เนี่ยขึ้นมาเป็นเนื้อเจลได้นะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นกลีเซอรีนนะครับ กลีเซอรีนเราจะใช้ปริมาณทั้งหมด 2 มิลลิลิตรนะครับ ซึ่งตัวกลีเซอรีนนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่คอยสร้างความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังเรานะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่ 5 นะครับ ก็คือไตรเอทานอลามีนนะครับ ตัวไตรเอทานอลามีนเราจะใช้ปริมาณทั้งหมด 2 มิลลิลิตรนะครับ ซึ่งตัวไตรเอทานอลามีนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่คอยปรับสภาพความเป็นกรดด่างของตัวคาร์โบพอนะครับ และทำให้ตัวแอลกอฮอล์นั้นเคลื่อนขึ้นเป็นเนื้อเจลได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมา ดูวิธีการทำกันเลย เอาละครับ ก็เข้ากันในถึงส่วนของวิธีการเตรียมเจลแอลกอฮอล์ล้างมือกันนะครับ อย่างแรกนะครับ หาภาชนะที่สะอาดนะครับ จะเป็นถังกระมังหรือหม้ออะไรก็ได้นะครับ แต่ขอให้สะอาดจริงๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำที่เราเตรียมเอาไว้ปริมาตร 250 มิลลิลิตรลงไปนะครับ ถัดมานะครับ ก็ใส่ตัวคาร์โบพอหรือตัวคาร์โบเมอร์ลงไปนะครับ พร้อมๆกับการคนไปด้วยเนาะ ทีนี้เวลาใส่นะครับ ค่อยๆใส่ ค่อยๆโปรยมันลงไปทีละนิดทีละนิดนะครับ แล้วก็คนไป นะครับ ไม่ต้อง
ต้องคนแรงนะครับ เพราะว่าการคนแรงอาจจะทำให้เกิดฟองขึ้นเมื่อตอนที่เนื้อเจลมันเซ็ตตัวนะครับ ก็คนไปเรื่อยๆนะครับ พร้อมๆกับการค่อยๆเติมลงไป นะครับ ค่อยๆเติมลงไปทีละน้อยนะครับ แล้วก็คนไปเรื่อยๆแบบนี้เลย นะครับ คนไปฮะ คนไปเรื่อยๆครับ
นะฮะสมมุติว่ามันเริ่มพองตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทิ้งไว้เป็นระยะเวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมง นะครับ
A few moments later.
หลังจากที่ระยะเวลาผ่านไปประมาณสัก 4 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็จะสังเกตว่าตัวคาร์โบเมอร์นะครับ มันพองตัวในน้ำได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ก็จะเริ่มขึ้นเป็นเนื้อเจลบ้างเล็กน้อย เห็นไหมครับ ตัวน้ำก็จะค่อนข้างหนืดๆนิดนึงนะครับ ถัดมานะครับ แอลกอฮอล์ที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็ใส่ลงไปเลย นะครับใส่ลงไปเลย คือใส่หมดเลยนะครับ ละแล้วก็คน นะครับตอนนี้ของเราก็จะเริ่มเหลวมากขึ้นนะครับเพราะแอลกอฮอล์มันเข้าไปช่วยเป็นตัวทำละลายตัวคาร์โบเมอร์ที่อยู่ในน้ำนะครับ ละพอคนเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวถัดมานะครับก็คือกลีเซอรีนเราก็ใส่กลีเซอรีนเพื่อช่วยในการทำให้ผิวหนังเราชุ่มชื้นมากขึ้น นะครับ โดยใช้ปริมาตรประมาณ2มิลลิลิตรนะครับ ครับคนต่อไปนะครับ ละสมมุติว่ามันเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็จะใส่ตัวสุดท้ายนะครับก็คือไตรเอทานอลามีนนะครับเพื่อทำให้เนื้อเจลมันหนืดขึ้น นะครับโดยใส่ประมาณ2มิลลิลิตร นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวไตรเอทานอลามีนเนี่ยถ้าท่านใดชอบความหนืดมากขึ้นก็จะสามารถเติมมากกว่า2มิลลิลิตรก็ได้นะครับ แล้วก็จะค่อยๆคนเพื่อให้มันเข้ากัน สังเกตไหมครับเริ่มเป็นเจลแล้วนะครับ เริ่มหนืดมากขึ้นแล้ว ก็คนให้เข้ากันดี นะครับจะได้เป็นเจล แอลกอฮอล์ขึ้นมาอย่างสวยงามนะครับ สูตรทั้งหมดวันนี้นะครับเราจะสามารถใช้ในการเตรียมเจลแอลกอฮอล์ได้นะครับปริมาตรรวมประมาณ1ลิตรนะครับและเปอร์เซ็นต์ของแอลกอฮอล์เมื่อถูกคำนวณออกมาแล้วจะได้ประมาณ 71% นะครับซึ่งก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ใช้ในการฆ่าเชื้อไวรัสได้อย่างดี นะครับละครับ นี้ก็จะสังเกตว่าเริ่มเป็นเจลหนืดๆแล้วเนาะ นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับถ้าท่านใดยังไม่ ชอบใจกับความหนืดของ เจลแอลกอฮอล์ก็สามารถเติมไตรเอทานอลามีนลงไปได้ นะครับก็ตามชอบใจนะครับละทีนี้เจลแอลกอฮอล์ที่เตรียมในวันนี้นะครับก็จะไม่ได้มีสีแล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นใดๆถ้าท่านใดที่ชอบสีนะครับก็สามารถใส่สีลงไปได้นะครับกลิ่นก็เช่นเดียวกันท่านก็สามารถใส่น้ำหอมลงไปได้อีกเล็กน้อย นะครับ เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมืออย่างง่ายนะครับจะสังเกตว่าไม่ได้มีความยุ่งยากอะไรเลยใช่ไหมครับสามารถทำได้ด้วยตนเองที่บ้านได้เลยนะครับเอาละครับก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับมาขอทบทวนวิธีการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมืออย่างง่ายกันนะครับส่วนประกอบมีทั้งหมด5ส่วนใช่ไหมครับ1ก็คือ 95% เอทิลแอลกอฮอล์นะครับปริมาตรทั้งหมด750มิลลิลิตรนะครับ2ก็คือน้ำสะอาดนะครับปริมาตรทั้งหมด250มิลลิลิตรครับ3ก็คือตัวคาร์โบพอลนะครับปริมาณ 2.5 กรัม 4 ก็คือตัว กลีเซอรีนนะครับปริมาณทั้งหมด 2 มิลลิลิตรและสุดท้ายก็คือตัวไตรเอทานอลามีนนะครับปริมาณทั้งหมด 4 มิลลิลิตรนะครับซึ่งส่วนประกอบทั้งหมดสามารถหาซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์ทั่วไปทีนี้ผมแนะนำนะครับในกรณีที่ไม่สามารถหาส่วนประกอบทั้งหมดได้นะครับมีแค่ตัวแอลกอฮอล์อย่างเดียวนะครับก็สามารถทำเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ได้เช่นเดียวกันโดยใช้สัดส่วนระหว่างแอลกอฮอล์และน้ำในสัดส่วน3ต่อ1นะครับก็คือแอลกอฮอล์3ส่วนและน้ำ1ส่วนนะครับผสมให้เข้ากันดีครับแล้วก็ใส่ขวด ฉีดแบบนี้นะครับหรือขวดฟอกกี้นั่นเองนะครับก็จะสามารถใช้เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์เพื่อใช้ทำความสะอาดมือของเราได้เช่นเดียวกัน นะครับยังไงแล้ว ถ้ามีปัญหาสงสัยใดๆนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ